สบายดี หน้าจะไปใหญ่แท้
เห็นกับตา
สาวหนิงพี่น้องอยู่นำกัน มื้อนี้พากันมาเลาะป่า เลาะดง เลาะโคก เลาะห้วย เลาะกินลมชมวิวพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ พากันมาตลาดปากซ่องพี่น้อง สิกลับเมือแล้วบ่ได้หยังดอก
มาเบิ่งปากช่อง มาตลาด
เออ โอเคค่ะ ไปเลยจ้า โหลด ไป
คุณ
เอาผลได้ครับ เปลี่ยน
เอ๊ะ ไปเลยนะ
ไปโลด โหลด โหลดทางหน้านั่งกลัวนะ คือว่าวิววิวมา มาปาดน้ำพองจะหลุดนะ ผู้ชาย กินลมชมวิวกันพี่น้อง เนี่ยเป็นระยะ โอ๊ย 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 ทางจะมาเลาะตามภาษาพี่น้องเอ้ย พากันมาตลาดปากซ่อง ก็บ่ได้หยังดอก อ้าย หนาว หนาวพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก
มีบุญบ้านใดอีกอยู่บ่
ฮะ
มีบุญบ้านอื่นอยู่บ่
จักแหละ อ้าย ผู้บ่าวเตะบอล โอ้ย หนาวเลยพี่น้อง เพื่อสิฮอดเฮือน นางหนิงมันเห็น โซก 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 ดึงออกคักๆ โอ้ย ฝนตกเนาะเอ้ย เลี้ยว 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 โอ้ย ผู้ชาย ฝนก็ตกพี่น้อง มันตกเงียบๆ เบิ่งเด้อ เลี้ยวนางอันนี้ อ่ะ ไปกับพ่อมากับพ่อ คนเก่าน่ะหนิง
หืม
ผู้เก่าน่ะไปกับพ่อมากับพ่อ
เลี้ยวนั่นนี่บ่
เออ เลี้ยวนี่แหละ เบิ่งเด้อ รถทางหน้า จะพอเลี้ยว จะพอเลี้ยว
เลี้ยววางแบบนี้
เลี้ยวนี่เร็ว จะพาหลุดมาแล้วนั่น จ้า ในนางย่าน
โอ้โห
ย่านทางหลังนั่น ทางหน้าก็มี ทางหลัง ทางหน้า
เอาบอกอันนี้ไปก่อน
ไป เอาบอก
ต่อเนี่ย
เลี้ยวกระทางแดงพี่น้อง บัดนี้น้อง เอาไปยวกๆเจ็บกระโบกดากดิ กล้องนางมัวเบิดฝนตกอ้าว นางจะลุกยืน ทางลัดทางลัดทางลัดป่าลัดดง โอ้ย
ฝนตกแหะ
ฝนตกเนาะถือกล้องนางเบิด ถ้าว่ารู้ทางมันก็บ่ไกลเนาะนี่เนาะ
หือ
ถ้าเรารู้ทางมันก็บ่ไกล
อืม เฮาบ่จักโลดเฮาแค่ไปถามเฮาซ่าเด้
อืม แม่น
จอดแก่
ถามทั้งถามผู้หนึ่งผัดผู้หนึ่งชี้ผู้หนึ่งถามผู้หนึ่งผู้หนึ่งผัดชี้ไปทางหนึ่ง
เฮาสิสบายอยู่นี่เฮาสิบ่เป็นไข้บ่
ฮะ
เฮาสิบ่พากันเป็นไข้บ่ เฮาพากันตากฝน
ฮ้วยฝนตกห่ำก็เป็นไข้หั้นแหละ ถ่ายมันจบคลิปซะ เลาะกินลมนำทางพี่น้องเลาะกินฝุ่นกินลมบ่แม่นกินลมอันนั้นดอกกินขี้ฝุ่น
<laughs>
<chuckles>
ตาจนแข็งหับบ่ลง
ในตานางน่ะมีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเต็มอะยะ คิดว่าตอนนั้น
ช่วงสงกรานต์ผู้ใดข่อยนะ
คือกัน เดี๋ยวๆๆนางเปิดกล้อง <coughs>
เปิด
ไป สมัครขี้ฝุ่นพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ฝนตกโอ๊ย คือวัดบ่นั่นน่ะ โอ๊ย ฮอดอะไรบัดนี้ จักทางใดเนาะ โคก โคกก็บ่ถือ เลาะกินขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ยเบิดเวียกเบิดงาน
ว่าจะไปเยี่ยงเกียรติบ่ได้ไปเนาะฝนตก
อ๋อ คือเคยเห็นอยู่ตัวนี้แล้ววะ
มันก็บ่ตกแบบผ้าน่ะเนาะเอ้ย
ฝนนะ
เออ
บ่ได้ฮอดเฮือนจั่งตก
บ่มันฮอดเฮือนน่ะให้มันตกแห้งๆอะนะให้มันชุ่ม
โอ้ยยวกยั่วอ้ายวกยั่วอ้า โพดเด้อพี่น้องเอ้ยยวกยั่วขนาด
โอ้ ยอย่าเฮ็ดเสียงแบบนี้ <laughs> อ๋อเกิดมาทันที
มันมีแฮง
มันเนาะมันเนาะ โคตรยาก
ทางเลิศพี่น้องเอ้ยทางเลิศเลอเพอร์เฟกต์ บรรยากาศท้องฟ้าก็มีแต่ ที่มืดๆจักหน่อยพี่น้อง มืดฝน มืดฝนมืดลม เป็นตาแซ่บอยู่นะ เยี่ยม อ้ายคนขับจะบ่คือกระป๋อมกาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ว่าแล้วนะ
บ่ได้แนมหน้าแนมหลัง
โอ้ยมันนั่นก็มี เด็ก
อ้า
<laughs> คุณลูกเขา เราก็ทันได้จังหวะลีเนาะ
บ่
ได้แล้ว
ผู้บ่าวผู้สาว
ค่ะ
ผู้บ่าวผู้สาวกินลมชมวิว ก็คือแล้วเจ้าบ่ได้แนมเบิ่งแต่พอแล้วเจ้าบ่ลบเฮาจักเทื่อ <laughs> ตอนนี้ก็สู่หัวพานางลงคอยว้าย คือสัตว์บับๆได้อีกนะ
มีแห้ง
สวัสดีพาลงคอยไวๆพี่น้องเอ้ย สัตว์บุญบู
แข็งแล้วครับ
นางหนาว นั่นสิครับเปียก เลิศๆนะครับผมได้ว่าได้รับอนุญาตสูงพี่น้อง คุมแล้วก็โตนลง นางว่าผู้ชายหล่อแล้วพอแม่นผู้หญิง
คิดวางกันแบบ
เคยได้ว่านะ แม่ตั้งใจว่าผู้ชายพากันออกมาเซมาให้เป็นหญิงพากันมาอยู่นำแต่เองแต่แม่ ทางหน้าน่ะปล่อยควันบ่ ทางหน้าคือปล่อยควัน ข้างหน้าปล่อยควัน หน้าผากนางจนเปียกพี่น้องเอ้ยมันฝนน้อยถือ ท้องนางก็สิเปียกเบิดแล้วแหละ
ก็เอาอันน่ะบางสิ หาแนว ว่าตอนไปน่ะไกลนั่น
เออ ตอนไปน่ะไกล ไกล อันเพิ่นบอกเอาไปเข้าห้องน้ำเพิ่นนั่น ห้องน้ำเพิ่นน่ะ ฮ้างฮ้างนิ่ง
เป็นอะไร
ป๊าดโธ่ นางน่ะจนสิบ่แล้ว ย้าน ย้านแท้ย้านว่า โถส้วมอยู่บ่อนหนึ่ง อันนั้นไหน้ำ
บ้านเอื้อยอันนั้นน่ะ
ไหน้ำอยู่บ่อนหนึ่ง
เพื่อนเปิดกล้องบ่
ฮะ
เพื่อนเปิดกล้องบ่
แม่น นะ ก็ยัง ฮอดป่าแล้วค่ะ
ป้ามันกินแซ่บเราก็จะแถว กายแล้วบ่
หือ
แถวเขาอันลากเขาไปกินนะ
ยัง
ที่ฮอดทางแหวะเลยว่านี่เนาะ
สิฮอดทางแว่บ้านเราแล้วเดะ จักพากันไปเอาหยัง บ่ได้หยังเลย หิวข้าวหิวน้ำกันซื่อ ๆ
อ้วนไปแล้วไปอยู่น้ำไม่ใหญ่อันนั้นน่ะกินแล้วนอนแล้วอ้วน แค่ขอไม่ได้กินข้าวแรงนะมันหนักอ้วน บ่ได้เห็นหยังเลยมีแต่นอน
บ่
ฮอดแล้วว่าทางแหว่แม่นอยู่นี่ ข้าวแหว่เลย
<chuckles> แม่น บ่แม่นทางบ้านเรานี่นะ
โอ้ยแม่นยังเนาะความตานี่เนาะ กระโบกขานี่
ทางแม่ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วค่ะ มาทางน้อย หอมป่าไม้นี่ฝนตก หอมกลิ่นใบไม้ เหยียบ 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 เอาเข้าไป เหยียบ ผู้ซ้อนทางหลังเขามีแต่ว่าเหยียบ ๆ อ๊ะ
สะออนแต่เสียงฮ้องและ เสียงเป็นตาแพงเนาะ
เสียงหนังการ์ตูน ลางเทื่อฮ้องเอง ฮ้องเองก็หัวเอง เอาละค่ะพี่น้อง จะได้ก็
เพิ่นนั่นนี่เทคเสียงบ่อยเด้อ เขาเบิ่ง
จะได้ก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ พาพี่น้องชมป่าชมดงชมถนนหนทาง กินขี้ฝุ่นขี้เหือยไปนำกันพี่น้อง มีแต่ขี้ฝุ่นเต็มตาอย่างเงี้ย แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน เป็นกำลังใจนางแน่พี่น้อง มากับสาวหนิงบ้านนาค่ะ
ฝากกดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้พี่
กดให้แน่ โยนให้แน่นะ เพิ่นเป็นคนขับรถ
ยังบ่ขึ้นบ่เกินเลย
ค่ะ อันนั้นก็คือบ่ขึ้นบ่เกินคือกัน อยู่นิ่งๆ จ้า โอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี